ชาลอตของเราสวัสดีค่ะ วันนี้เข้ารอบลึกๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึกก่อน
ดีใจค่ะไม่ไม่คิดว่าคือตอนที่เข้า ยี่สิบ ก็คือดีใจแล้ว พอเข้าสิบ
อืม
ดีใจยิ่งกว่าเพราะว่า
ว้าว
ณตอนนั้นคือไม่ว่าตำแหน่งไหนคือเราก็มีมงแล้วแม้ว่าแบบในใจลึกๆอยากจะเข้า
ใช่
ห้า แต่คือทุกคนในในห้าคือสมควร
อืม
สมควรได้แล้วก็ยอมรับตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะอ่า บรรยากาศในกองการเก็บตัวเป็นยังไงบ้าง
โหยสนุกมากคือรู้สึกว่าตอนแรกที่ก่อนจะเข้ากองรู้สึกว่าเออมันต้องแบบเครียดกดดันแน่เลยเพราะทุกคนมาชิงมงกันหมดเลย
อืมอืมค่ะ
แต่พอเข้าจริงๆแล้วแบบสนุกอยู่อยู่กันเหมือนครอบครัวเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออได้อ่ะ
ได้เพื่อนใหม่ด้วย
ได้เพื่อนใหม่ด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะขอบคุณแฟนนางงามแล้วก็ฝากไอจีได้เลยค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามชาลอตตั้งแต่วันแรกหรือว่าติดตามสาวๆนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราก็ได้ Miss Grand Thailand เอ่อสองพันยี่สิบสอง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่อิงฟ้าในการประกวดในรอบที่อินโดนีเซียด้วยหนูหนูจะไปแม้ว่าหนูจะไม่อยู่ใน
ได้เลย
top ห้าแต่ว่าหนูจะไป
ได้เลยขอบคุณชาลอตค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณผู้ชมมากระบี่มาเลยปลดล็อกแล้ววันนี้เป็นสมาชิกครอบครัวแกรนเรียบ้ร้อย
สวัสดีค่ะ ปลดล็อกแล ว
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจและที่สำคัญดีใจกับพี่อิงฟ้าด้วยว่าแบบดูถึงความพยายามความตั้งใจของนาง
อืม อ่า อืมอืม
แล้วไม่ว่าแบบนางจะโดนกระแสอะไรคือแบบรับได้หมดเลย อดทนได้หมดเลยพี่อิงฟ้าเก่งมากเก่งจริง
เออ เออ
ๆ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้แล้วก็พี่ณวัฒน์คิดถูกแล้วที่เรียกพี่อิงฟ้าใช่
ได้ค่ะ เราจะไปต่อไหมปีหน้า
อืมมาเหล่านี้ไหมนะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องขอดูก่อนแต่คิดว่าน่าจะมาแต่
เออ น่าจะมาใช่ไหมคะ
เราต้องดูทีมดูอะไรหลายๆอย่างก่อนใช
ได้ได้ ได้อ่ะขอบ่คุณแฟนนางงามแล้วก็ฝากไอจีได้เลยค่ะ
ค่ะสุดท้ายหนูก็อยากฝากขอบคุณที่แบบคอยเป็นกำลังใจคอย support หนูตลอดทั้งการประกวดเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องของกินบ้างเรื่องตุ๊กตาบ้างเรื่องความรู้สึกบ้างอะไรหลาย
เออ อืม
ๆ อย่าง คือแบบขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนู แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหนูนะคะ แล้วก็อยู่แบบน่ารักแบบนี้กับหนูไปนานๆเลยนะ หนูรับรองว่าหนูจะทำตัวให้ซนกว่าเดิม
ฝากไอจีได้เลยค่ะ
แล้วก็ไอ จี นะคะ N O O R Y underscore Y Y Y ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาติดตามเยอะๆเผื่อที่จะมีงานเข้ากับเขาบ้าง
อ๋อ ได้ขอบคุณ
เออได้ค่ะขอบคุณค่ะแม่
น้องลี่มากค่ะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน